อาจไปไม่ถึงวันแต่งงาน ดาราสาวคบแฟนไฮโซ ครอบครัวฝ่ายชายไม่ปลื้ม Morning ค่ะ เหล่าทาสที่รักทั้งหลายของเดียน มาดามกุ้งกิ้ง นางพญาสุดเลิศสุดสวยสุดฤทธิ์สุดเดชมาเข้างานแล้วอย่าใครเป็นเหล่าทาสของเดียนคลานเข่าเข้ามาเลย เพราะเรื่องของสัปดาห์นี้เป็นเรื่องราวของคู่รักคู่ดังคู่หนึ่ง ชีดาราสาวเป็นคนที่มีผลงานการแสดงในวงการมา แต่ฝ่ายฮีเป็นไฮโซที่อยู่ในแวดวงการของการสังสรรค์ที่เรียกว่ารวยหรูหรา และเจอดารามากหน้าหลายตากันเลยทีเดียวซึ่งชีและฮีก็เลิกกันทำเอาหลายคนตกใจไม่น้อย เพราะไม่คิดว่าจะโคจรมาเจอกันได้และไม่คิดว่าฮีไฮโซจะหาแฟนเป็นชีคนนี้ได้ ทั้งๆที่ความจริงฮีไฮโซมีคนที่สวยและระดับนางเอกแถวหน้ามาอ่อยด้วย แต่ไม่ได้สนใจไม่รู้ชอบความสวยแบบชีดาราสาว หรือเพราะคารมดีกันแน่ แต่ที่รู้ๆคบหากันก็ดูตกใจกันทั้งวงการเลยทีเดียว จะว่าไปเอาจริงๆ ชีดาราสาวก็ไม่ได้ขี้เหร่เลย ออกจะสวยและแซ่บมาก แถมยังมีคารมดี อารมณ์ดีและสายฮาเบาๆอีกด้วย ซึ่งชีนางนี้พอได้เปิดตัวเป็นแฟนฮี ก็ขยันอวดแฟนอวดความปังและเปกันออกสื่อไม่มียั้ง จริงๆชีนางนี้ก็เป็นคนน่ารักออกแนวเก่งตีบทแตก ซึ่งความสัมพันธ์ของพวกเขาทั้งคู่ก็ดูเหมือนไปกันได้ดีมากๆ เพราะรักกันสุดๆแต่ข่าวล่าสุดมาแรงไม่ไหวจากแหล่งข่าวใกล้ชิดของเดียนระบุมาชัดเจนว่า ชีดาราสาวเป็นที่ถูกตาต้องใจของแฟนหนุ่มหล่อจริงๆ ไม่มีอะไรผิดพลาดแต่ประการใด แต่ที่ผิดพลาดดูท่าจะเป็นปัญหาใหญ่ในอนาคตก็คือ ครอบครัวของฝ่ายฮีเขาเริ่มยี้ชีแล้ว เพราะความโอเวอร์โอใจบ้าบอทำให้ครอบครัวฝ่ายฮีสอบถามตลอดว่าชอบกันจริงๆหรอทำไมถึงคบกันได้สองครั้งแล้วทำเอาฝ่ายฮีเครียดเล็กน้อย และไปปรึกษากับคนหนึ่งในวงการบันเทิง โดยฮีได้ไปสอบถามคนหนึ่งตัวแม่ตัวมัมของวงการว่าทำยังไงดีบ้านผมเหมือนยี้ยี้เขานะ ฝ่ายแหล่งข่าวเดียนก็ถามไปว่าทำไมถึงยี้เขาน่ารักและแซ่บมากๆ และเธอก็รักกันมาก ซึ่งฝ่ายฮีก็ตอบกลับมาว่าผมรักเขาคนเดียวไม่ได้ ถ้าเขาจะรักผมจนแต่งงานกัน เขาต้องทำให้ครอบครัวผมชอบเขาด้วย แต่เขายังชิลและบอกว่าเชื่อฉันบ้านเธอรักฉัน เขาเลือกฉันเป็นสะใภ้แน่ๆ ขอแค่เธอรักฉันห้ามเปลี่ยนใจก็พอ งานนี้เลยรู้ได้แบบจริงจังเลยว่าชีมั่นชีมั่นโหนกไม่น้อย ว่าฝ่ายบ้านฮีจะรักชีจนได้แต่งงาน แต่หลายคนก็ฟันธงเลยว่าเพราะความโอเวอร์โอใจอาจจะทำให้ชีไปไม่ถึงฝั่งฝัน เพราะกลัวใจว่าบ้านฮีจะบอกให้หยุดคบหากันเมื่อไหร่ก็ไม่รู้